อาตมาก็ขอย้ำเลยนะ ว่าอาหารนี่เป็นหนึ่งในโลก โดยเฉพาะอาหารที่อย่าไปเกี่ยวข้องเอาสัตว์ มาเป็นอาหาร สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อะไรก็อย่าไปเอามาเป็นอาหาร อยู่รอด อยู่ได้ เจริญดีด้วย อายุยืนด้วย นะ พิสูจน์ได้จริงๆเพราะฉะนั้น ที่เราทำพากันทำ นำสังคม มันไม่ได้หมายความว่าเราโดดเดี่ยวด้วยนะเรื่องอาหารพืชเนี่ยอาหาร วีแกนหรืออาหารเวจิเตเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เราโดดเดี่ยวนะมันทั่วโลกนะ เขาเข้าใจกันมาแล้วเราไม่ได้เพิ่งเริ่ม แต่เราเห็นสำคัญ เรานำกันอย่างจริงจัง อาตมาเอามาเป็นบุญญาวุธหมายเลขหนึ่ง ซึ่งไม่ประสีภาษากันเท่าไหร่เลยในคนไทย มีคนจีนที่มีกินเจกันมั่งกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่อย่างนั้นนะตามโรงเจก็โอ้ยงานเจ เกาหวงเจทีหนึ่งก็นิดๆหน่อยๆไม่ได้ฮือฮาเลย จนกระทั่งอาตมามาตีปี๊บไปมังสวิรัติขึ้นมาเนี่ย จนกระทั่งเรามา พูดไปก็เถอะ เรามาฮุบเอาเจเข้ามาร่วมด้วย <laughs> จริงๆมังสวิรัติของเราเนี่ยมันมีนัยยะที่ต่างกันด้วยว่าเจของเขาก็แหม ไปแบบของเขาเนาะ ตาม concept ของเขา concept ของชาวเจเขาก็ว่าของเขาไป ของเรามังสวิรัติกับ concept ของเราก็มันก็ต่างกันไปบ้าง นะมันไม่ไป มุ่งอะไรของเขามากแต่เขาก็มีมุมของเขาก็ดีเหมือนกันนะ เขาก็มองว่า เจเนี่ยเขา ไม่เอา นะให้มันละเอียดเลยนะไม่เกี่ยวเลยนะ ภาชนะก็จะต้องสะอาดไม่เคยใช้เกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น รักษาความสะอาดให้ยิ่งเลยนะไม่ให้มันต่อเชื่อมอะไรเลย ก็ดูดีแต่มันจะ ละเลียดไปหรือเปล่า นะหรือ มันจะแหมมันมี รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะ มันกลิ่นยั่วยวนมันเป็นรสยั่วยวนอะไรเนี่ยในผักพืชอีก 5-6 ชนิดห้ามกินห้ามอะไรพวกเนี้ย มันก่ออะไรเขาก็อธิบายกันไป อาตมาก็ว่า ก็ดี แต่ว่ามันจะละเอียดไปหรือเปล่ามันจะกระเบียดกระเสียนตัวเองมากไปหรือเปล่า ก็เราเรียนรู้ในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเราก็เรียนรู้อยู่แล้ว กินเจแล้วก็จะไปเอาละเอียดไปถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถึงขนาด ที่มันอยู่ในพืชอีกเลยเนี่ย คุณก็จะ ก็ได้นะที่จริงก็ได้แต่มันจำกัดจำเขียวกัน มากไปมั่งหรือเปล่านะเอานี่ก็อธิบายพอสมควรเท่านั้น